ชัวร์ โอ้น่ารักจังเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพี่น้องโฟกัสนั่งซาเล้งนะครับเพื่อจะไปทำอะไรครับผม ไปเล่นสงกรานต์ครับโอ้ งานดู
ตรงนี้เหรอ
ระวังดีนะครับทุกคนนะครับ
เออเขามาตั้งตรงนี้เลยเหรอเอามาแล้วมาแล้ว
เออพี่เอ็นเตรียมพร้อมพี่เอ็นเตรียมพร้อม พี่เอ็นเตรียมพร้อมเออนี่เลย
มาเลยค่ะ
เอาเร็วเร็วเอ้ยขอบคุณครับโอ้น่ารักมากเลย
อ่ะ
น่ะน่ะดูพี่ก่อนพี่ก่อน
พี่เข้ามาแล้ว
นะ พี่มาแล้วเออ
โอ้สีแชร์คาแคร์เอาแล้วน้ำ
อ่า อ่ารดน้ำพี่หน่อยยิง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 ชัว เต็มหน้าเลยไม่ไง
เย็นมากเลยใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนพี่เฮงเหรอ
ไม่ใช
อ๋อ
่
นี
อ่าเอาพี่เฮงเอาเลย
่ เอามาแล้ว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 
เอาระวังรถนะ
ระวังรถ เอาเลยเอาเลย โอ้โห โอ้โห ช้ำเล่นไหมโอ้โห โอ้โห ช้ำเลย เอาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยว้าว เออจริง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 เออ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ อ่า พี่เขาจัดเต็มแล้วนะอ่า ปุ๊บโอ้ ว้าว มาแล้วโอ้มาแล้วพี่ว้าวสายใหญ่ ว้าว โอเค
สนุกเลย
ไปต่อเลยครับไปต่ออีกไปต่ออีกแน่
ได้กล่องหนึ่งเขาใส่
ปึ๊บเดี๋ยวน่ารักจังเลย
ห้องยี่สิบสี่ค่ะ
แต่ไม่โดนโฟกัสเลยใช่ไหม อ่าโอ้ยเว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 ้ยอะไร ไปด้วยไหม เออ
ป๊าป๊ามีรถมาเราต้องจอดข้างๆก่อนต้องรอจอดข้าง
เออ ว้าวโอ้ยน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนี่ ครับปึ๊บ มา เฮ้ย เออโอ้น่ารักจังเลยครับขอบคุณครับดูพี่เองยิงให้โดนด้วยพี่เองเด้อ
ๆยิงข้างบนเลย
ข้างบนข้างบนนี่ไงว้าวโอ้ โฟกัสยิงให้โดนด้วยนะโอ้ โฟกัสไม่เห็นยิงเลยอะลูก
ไม่ได้แถบเลยเหรอ
นี่นี่นี่เขาเตรียมแล้วนะพี่เขาเตรียมนั่นมาแล้วมาแล้ว
อ่ะเร็ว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  อ่ะน้ำเย็นไหม
มาแล้ว มาแล้วเอาเร็ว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 เลยว้าว ว้าว
น้ำเย็นเลย
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ว้าว
นะคะหลับตาเลย
เฮ้ยปลาเผาเฮ้ยปลาเผาไม่ไหวละเนาะ
เราเผาไม่ไหวหรอก
เนาะ
น้ำเย็นไหม
เอา
ว้าว
ว้าว เฮ้ย
ว้าวไปเลยปีที่แล้วไม่มีแบบนี้เลย
โอ้
ปีที่แล้วไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มีแค่ข้างใน
นี่
อันเนี้ยคนมาเล่นเยอะแยะ
เดี๋ยวเราค่อยตามไปนะนี่
ฟิวฟิวฟิวฟิ
มันต้องหลบนะครับ
ว เดินข้างหลังเขาเลย
ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับทุกคนนะครับดู
นี่นี่พี่เองเดี๋ยวดูนะหม่ามีจะสาดน้ำใส่น้องๆนะ
ดูขอดูดูดูบอกว่าค่อยๆหน่อย
น้ำเย็นๆนะค่อยๆหน่อย
คุณลุงกำลังเดินบอกคุณลุงกำลังเดินอ่า
เขาบอกว่าอ่าขอโทษนะคะ
โอ้ อันนี้สาย
อ่าพี่เองมาว่ะเรียกเรียกเพื่อนมาแล้ว
สายแดนสายแดนนี่เนาะเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับเออเอาเลยว้า โอ้ยโดนเหมือนกันขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่
ครับ โอ้ยนี่แล้วงงงงเลยงงงงเลยมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเฮ้ยทำไมหน้ายากจังเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ โอเค bye bye ก่อน bye bye พี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับผม
ไปเลย
มาแล้วดูพี่ก่อนแล้วแล้วนั่นครับ
ไปเลย เร็ว
แล้ว นี่โอ้ การเตรียมตัวเลยอ๊บ อ้ำได้ ว้าวว้าว เออเลยครับ ทำไมเย็นเลยลูกเย็น
ๆช้ากันเลย
หมดแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วมั้งมันมืดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ่าสุดท้ายนี้อ่าเราจบที่แค่นี้นะครับผม
จบคลิปเท่านี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมียงน้องเฟิร์สด้วยนะ ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า